5 ข้อผิดพลาดที่ทำให้คนเรียนไม่จบนิติราม สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังฟัง Tiger Rabbit Law Podcast ผมโป่ง Tiger Rabbit Law นะครับ ก็ใน episode นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับ แล้วก็มาชวนทุกคนนะครับ คุยในเรื่องของ 5 ข้อผิดพลาดนะครับ ที่ทำให้คนเรียนไม่จบนิติรามนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ไปหาข้อมูลนะครับว่า ทำไมเนี่ย นิติรามเนี่ยทำไมเขาถึงพูดกันว่าจบยากนะครับทำไมถึงแบบมีหลายคนนะครับที่เรียนไม่จบสักทีนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้รวบรวมมาทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ที่ผมดูแล้วเนี่ยว่ามันไม่พ้น 5 ข้อนี้แหละ ที่ทำให้คนเนี่ยเรียนไม่จบนิติรามได้นั่นเองเนาะก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆการเรียนคณะนิติศาสตร์ครับไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็ตามนะครับ ผมมองว่าจริงๆมันก็มีความยากนะครับของมันอยู่แล้วในทุกๆมหาลัยนะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคณะนิติศาสตร์ที่ม.รามเท่านั้นเนาะ ทุกมหาลัยนะครับก็ล้วนมี หลักเกณฑ์นะครับในการ วัดผลว่าแต่ละคนเนี่ย สามารถที่จะสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่านในแต่ละวิชาได้นะครับเพราะฉะนั้นความยากง่ายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเฮ้ย ที่รามเนี่ยยากกว่าที่อื่นนะครับไม่เกี่ยวนะครับทุกที่ก็มีความยากของตัวเองเหมือนกันเนาะแต่อันนี้ผมจะมาพูดถึงในกรณีของนิติรามนะครับซึ่งเป็นที่พูดถึงเป็นจำนวนมากนั่นเองว่าคณะเนี้ยที่รามคำแหงเนี่ยมันจบยากนะครับอ่ะทีนี้เรากลับมาเข้าสู่ topic เดิมของเราก็คือ5ข้อผิดพลาดนะครับที่ทำให้คนเรียนไม่จบนิติรามนะครับมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกนะครับ ขาดวินัยในการเรียนนะ ข้อนี้ผมมองว่าเป็นข้อที่ใหญ่ที่สุดเลยนะเป็นหัวข้อที่ใหญ่ที่สุดเลยคือง่ายถ้าทุกคนไปดูนะครับว่าคนที่เรียนไม่จบนิติรามเนี่ยส่วนใหญ่นะ แทบจะขาดข้อนี้กันทุกคนเลยนะครับก็คือไม่มีวินัยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าคำว่าวินัยเนี่ยหมายความว่าอะไร นะครับวินัยเนี่ยก็คือความสามารถนะครับในการทำตามสิ่งที่ตัวเอง คิดไว้ว่าต้องทำหรือว่าสิ่งที่ตัวเองควรที่จะทำได้อย่างสม่ำเสมอ นะครับนี่คือคำว่าวินัยนะครับ คำว่า ความมีวินัยเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยลงมือทำตามที่เราคิดไว้นะครับตามสิ่งที่เราควรจะต้องทำในทุกๆวันโดยเราไม่สนว่าวันนั้นเราจะรู้สึกอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตามนะครับตราบใดที่เราสามารถที่จะบังคับตัวเองให้สามารถทำสิ่งนั้นได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ นี่คือคำว่าความมีวินัยนั่นเอง นะครับ ซึ่งวินัยเนี่ยสำหรับผมบอกเลยว่า ไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเราจะมีอย่างอื่นครบถ้วนนะครับทุกอย่างเราจะดีหมดนะครับแต่ถ้าเราขาดวินัยเนี่ยคือมันจบเลยนะครับวินัยสำหรับผมมันคือเหมือนเป็นกุญแจในความสำเร็จของทุกๆเรื่องเลยทุกๆเรื่องจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะครับคุณก็ต้องมีวินัยในการที่จะบังคับให้ตัวเองเนี่ยสร้างกิจวัตรที่มันดีนะครับแล้วก็ทำตามกิจวัตรนั้นได้ในทุกๆวันนะครับเช่นเดียวกับการลดน้ำหนักนะครับการ สร้างรูปร่างตัวเองที่ดีนะครับรวมถึงการรักษาสุขภาพของตัวเองแม้แต่เรื่องของการเรียนนะครับวินัยเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้สำเร็จหรือเปล่านะเพราะความสำเร็จมันแทบจะไม่มีหรอกนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับในชั่วข้ามคืนอย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากจะเรียนจบนิติรามเราทุ่มเทอ่านหนังสือเรียนอะไรก็ไม่รู้แหละทำอยู่วันเดียวแล้วกะพรุ่งนี้เรียนจบเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันคือการเล่นเกมในระยะยาวนะครับเพราะนั้นวินัยมันเลยมีส่วนสำคัญมากนะไม่ใช่ว่าเราทำวันเดียวปุ๊บแล้วจบเราต้องทำวันเนี้ยแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องทำต่ออีก5วันก็ยังต้องทำอยู่อีกเดือนนึงก็ยังต้องทำอยู่อีก3เดือนก็ยังต้องทำอยู่นะมันเป็นอีกปีนึงนะครับทุกคนก็ยังจะต้องรักษาสิ่งนี้ไว้อยู่ตลอดเวลานะครับมันจะถึงสามารถทำให้เราสำเร็จในเรื่องที่เราต้องการได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกนะครับในเรื่องของข้อผิดพลาดที่ทำให้คนเรียนไม่จบนิติรามก็คือขาดวินัยในการเรียนนั่นเอง เนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงวิธีการสร้างวินัยง่ายๆนะครับ สัก อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับให้ทุกคนฟังเนาะเวลาที่เราเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับที่รามคำแหงเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่มีใครมาบังคับนะครับว่าให้เฮ้ยเราต้องทำอันนี้นะครับเราต้องอ่านหนังสือเท่านี้นะเราต้องเข้าเรียนนะเว้ยเราต้องนู่นนี่นั่นมันไม่มีใครมาบังคับเราเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับเราจะต้องบังคับตัวเองแทบจะ 100% นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างและเราต้องทำตามนั้นให้ได้การที่เราทำตามนั้นได้เนี่ยแปลว่าเรามีวินัยในเรื่องนั้นเองวิธีการสร้างวินัยง่ายๆก็คือว่าให้เริ่มต้นจาก น้อยๆก่อนนะครับอย่างเช่นเราวางแผนไว้แล้วว่าโอเคอ่านหนังสือวันละชั่วโมงหนึ่งหรือเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะเรียนจบได้เนี่ยเราจะต้องอ่านหนังสือวันละ2ชั่วโมงนะต้องหาเวลาอ่านให้ได้วันละ2ชั่วโมงต้อง ฟังคำบรรยายของอาจารย์ให้ครบในทุกๆ section อะไรเงี้ยสมมุตินะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำตามนั้นให้ได้แล้วเราก็ต้องรักษาวินัยในการทำตามนั้นให้ได้นะครับแต่ว่ามันยากมากนะครับถ้าเราจะสามารถที่จะทำตามนั้นได้เลยทั้งที่เราไม่เคย ทำแบบนั้นมาก่อนไม่เคยอ่านหนังสือมาก่อนไม่เคยที่จะเป็นคนแบบมีวินัยมาก่อนนะครับมันก็ยากมากที่จะทำตามมันได้เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างวินัยแบบง่ายๆนะครับที่ทุกคนลองเอาไปใช้ได้เลยก็คือให้เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับอย่างเช่น จากที่เราคิดว่าจะต้องอ่านหนังสือวันละ2ชั่วโมงนะครับก็ให้เราเปลี่ยนใหม่ว่าเฮ้ยเราลองอ่านสัก5นาทีดูไหมนะครับ10นาทีดูก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะพอเราบอกอ่านวันละ10นาทีเห็นไหมเรารู้สึกเบาขึ้นไหมนะครับพอเบาขึ้นปุ๊บเราก็ทำเขาเรียกว่าเริ่มต้นลงมือทำได้ง่ายขึ้นนะครับพอเราเริ่มต้นลงมือทำได้ง่ายขึ้นแน่นอนว่า มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยรักษาวินัยไว้ได้รักษาความสม่ำเสมอไว้ได้นั่นเองอ่านวันละ10นาทีอ่านแล้วก็สามารถอ่านไปได้ทุกๆวันพอเราเริ่มชินก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราต้องการนั่นเองอันนี้คือวิธีสร้างวินัยแบบง่ายๆนะครับทุกคนลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะซึ่งถ้าทุกคนจะสร้างวินัยแบบนี้ผมแนะนำให้ทำตั้งแต่ช่วงปิดเทอมเลยนะครับเพื่อช่วงเปิดเทอมมันจะได้แบบลงล็อกพอดีนะครับจะได้เพิ่มจำนวนมาถึง จำนวนที่เราต้องการได้พอดีนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างวินัยแบบง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นก็ผ่านไปนะครับสำหรับข้อแรกนะก็คือขาดวินัยในการเรียน ต่อมาก็คือข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือการจัดการเวลาที่ไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็คือการบริหารเวลานั่นเองการบริหารเวลาเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้คนเนี่ยเรียนไม่จบนิติรามได้นะครับเนื่องจากว่าเวลา คนที่เรียนนิติรามส่วนใหญ่นะก็มักจะเป็นคนที่ทำงานไปด้วยนะครับเรียนไปด้วยอันนี้สำคัญเลยพอเรามีภาระอย่างอื่นนะครับที่จะต้องทำควบคู่กับการเรียนไปด้วยเนี่ยมันทำให้เวลานะครับที่เราจะต้องใช้ในแต่ละวันนะซึ่งเรามีเท่ากันทุกคนนะก็คือมี24ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยแต่คนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ย มันจะต้องใช้24ชั่วโมงนั้นนะให้มันแบบ ต้องบริหารเวลา24ชั่วโมงนั้นนะละเอียดมากกว่าคนที่เรียนอย่างเดียวนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นพอเรามีภาระอย่างอื่นไปด้วยแล้วเราบริหารเวลาไม่ดีก็จบเลยเท่ากับว่าบางทีเราให้เวลากับการเรียนน้อยเกินไปนะครับหรือว่าบางทีเราแบบ ทำงานหรือทำอย่างอื่นจนลืมไปว่าเฮ้ยเรายังต้องเรียนอยู่นี่หว่ามันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บเนื้อหานะครับที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการสอบได้ทันเวลานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ง่ายๆก็คือให้เราเนี่ยจัดสรรเวลาให้ดีนะครับว่าเวลาไหนควรทำอะไรนะครับใน7วันต่อ1สัปดาห์เนี่ย เราทำอะไรบ้างในแต่ละวันแล้วช่วงไหนที่เราต้องทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ ทุกคนก็ลองไปบริหารเวลาให้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อผิดพลาดข้อที่2นั่นเองคือการจัดการเวลานะครับที่ไม่เหมาะสม ต่อมาก็คือข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือการขาดเป้าหมายและแรงจูงใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายแหละนะครับ บางคนเรียนอย่างที่ผมบอกว่าแค่เรียนเพราะมันสมัครเรียนได้แค่เรียนเพราะเห็นว่าเพื่อนเรียนนะครับแค่เรียนเพราะคนอื่นแนะนำมาว่าให้เรียนนะครับแต่ว่าตัวเองไม่ได้มีเป้าหมายอยู่ในใจตัวเองเลยตัวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเรียนไปทำไมวะนอกจากเรียนตามคนอื่นเรียนเพราะคนอื่นบอกให้เรียนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากนะครับว่าการเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ย รามคำแหงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเราแบบ เข้ามาแล้วแบบกะแบบเรียนเล่นๆแล้วมันจะจบนะครับมันไม่มีทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายแล้วก็มีแรงจูงใจของเราในการเรียนด้วย คำว่าเป้าหมายแรงใจหาง่ายๆก็คือถามนะครับลองถามตัวเองว่า เราเรียนไปทำไมนะครับคำถามนี้สำคัญจริงๆนะเราเรียนไปทำไมนะครับและทำไมเนี่ยมันควรที่จะต้องใหญ่มากพอที่จะจูงใจให้เราสามารถที่จะทำตามแผนหรือว่า ฝ่าฟันนะครับกับอุปสรรคที่เราต้องเจอในระหว่างการเรียนได้นั่นเอง นะครับลองถามดูเนาะว่าเรียนไปทำไมบางคนแบบว่าอยากเป็นผู้พิพากษานะครับบางคนอยากเป็นทนายนะครับบางคนอยากทำอะไรนู่นนั่นลองถามตัวเองเพื่อจะได้ใช้จุดนี้นะครับเป็นแรงจูงใจนะครับในการเรียนนั่นเองส่วนเป้าหมายแน่นอนว่าเราก็ต้องมีการตั้งเป้าหมายด้วยว่าโอเคเราไม่ได้เรียนสิ่งนี้เพื่อแค่ให้เรียนจบนะแต่เราต้องการเรียนสิ่งนี้เพื่อให้เราสามารถไปเป็นผู้พิพากษาได้นะหรือบางคนอาจจะต้องการเรียนเพื่อให้ได้ความรู้กฎหมายมาใช้ในการป้องกันตัวหรืออะไรก็ตามแต่อันนี้คุณก็ต้องมีทำไมให้ชัดเจนในการเรียนนั่นเองเนาะอันนี้จะเป็นข้อผิดพลาดข้อที่3นะครับถ้าขาดตรงนี้ไปนี่ก็ มันก็จะมีวินัยยากไปด้วยใช่ไหมแล้วมันก็จะไม่สามารถบริหารเวลาได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายแล้วก็ไม่มีแรงผลักดันในการเรียนนะครับต่อมาคือข้อที่4นะครับข้อที่4คือ ไม่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อนึงอาจจะไม่ใช่เป็นหัวข้อที่ใหญ่มากนะครับอาจจะไม่ใช่ข้อผิดพลาดที่ใหญ่มากผมบอกก่อนนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ถ้าเกิดว่าเรามีตรงนี้ได้มันก็จะทำให้เราเรียนจบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับคำว่าทรัพยากรในการเรียนที่ผมบอกก็คือ สถานที่การเรียนอาจารย์นะครับหนังสือที่ใช้เรียนรวมถึงห้องสมุดต่างๆที่ทางมหาลัยเนี่ยนะครับมีให้นะครับบางทีเนี่ย ถ้าเราบางคนเนี่ยเรียนอยู่บ้านอย่างเดียวนะซึ่งมันทำได้นะครับผมอันนี้ผมบอกก่อนว่าข้อที่4เนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ขนาดนั้น นะครับแต่ถ้ามีมันดีไง นะครับบางคนเนี่ยเรียนอยู่บ้านอย่างเดียวซึ่งก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าดีเพราะมันสะดวกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบางทีเราเรียนอยู่บ้านอย่างเดียวเราอาจจะไม่ได้สัมผัสหรือว่าไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่แบบเฮ้ยทุกคน เรียนกันไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่เฮ้ยทุกอยู่ในกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นลองมาที่มหาลัยบ้างก็ดีเหมือนกันครับลองมาเข้าห้องสมุดดูบ้างเพื่อที่อ่านหนังสือลองใช้บริการต่างๆนะครับของทางมหาลัยดูลองใช้ทรัพยากรต่างๆที่มหาลัยเขามีไว้ให้ดูนะครับแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเรียนจบได้ง่ายขึ้นนั่นเองอันนี้จะเป็นข้อที่4เนาะต่อมาคือข้อที่5ก็คือไม่เตรียมตัวนะครับสำหรับการสอบ <laughs> อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะอันเนี้ยผมบอกเลยถ้าขาดอันเนี้ยก็คือจบเหมือนกันนะอย่างที่ผมบอกถ้าเรามีวินัยแต่เราไม่เตรียมตัวเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าไอ้วินัยที่เรามีอยู่ มันถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่การเรียนจบได้จริงๆหรือเปล่าเพราะนั้น การเตรียมตัวเนี่ยบางทีมันต้องเริ่มมาก่อนด้วยซ้ำนะครับเตรียมตัวคืออะไรนะครับการเตรียมตัวก็คือ เราจะต้องเตรียมตัวว่า เตรียมตัวตั้งแต่การลงทะเบียนเรียนเลยแหละว่า เราจะเรียนจบในกี่ปีแล้วเราควรต้องลงทะเบียนเรียนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ พอเราลงทะเบียนเรียนได้ปุ๊บเราก็ต้องดูต่อแล้วโอเคในวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนไปเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เราสอบผ่านได้ครบทุกวิชาที่เราลงทะเบียนเรียน ใช่ไหมเพราะถ้าเราสอบผ่านครบเราก็จะเรียนจบได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับอันนี้ก็คือการเตรียมตัวสำหรับการสอบนะครับซึ่งการเตรียมตัวสอบการสอบบอกตรงว่าผมทำไว้เยอะมากนะครับเป็นพอดแคสต์ใน YouTube เนี่ยแหละทุกคนสามารถย้อนไปฟังได้เลยแทบทุกๆเรื่องเลยผมแทบจะทำไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยผมก็ได้เขียนไว้ในหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อผิดพลาดที่ทำให้คนเรียนไม่จบนิติรามทั้งหมด5ข้อนั่นเองนะครับเดี๋ยวทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ1ก็คือขาดวินัยในการเรียนนะครับ2จัดการเวลาไม่เหมาะสมนะครับ3ขาดเป้าหมายแรงจูงใจนะครับ4ไม่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เรียนแล้วก็5ไม่เตรียมตัวสอบการสอบให้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็น5ข้อเนาะซึ่งถ้าใครที่อยากจะเรียนจบได้ ตามเวลาที่เรากำหนดไว้เรียนจบแล้วได้คะแนนตามที่เราต้องการนะครับอะไรแบบนี้ ก็ ลองดู 5 ข้อผิดพลาดนี้ไว้นะครับแล้วก็อย่าทำให้มันเกิดขึ้นกับ การเรียนของเรานั่นเองเนาะ สำหรับ episode นี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวก็จะมีพอดแคสต์ออกมาอีกเนาะแล้วก็จะมี โปรเจกต์อื่นๆของ Tiger Rabbit Law เนี่ยตามมาด้วยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผมเนี่ยได้เตรียมตัวไว้แล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอนนะครับก็สำหรับ episode นี้ ก็ลาไปแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ